ออกไปไกลๆดิออกไปไกลๆ
Đi ra xa xa, đi ra xa xa.
ไม่ อยู่อะไรแค่ตัวเองแล้ว
Sao vẫn còn giới hạn ở bản thân?
ไปสิ
Ra đi.
ออกจากตัวออกส
Ra khỏi cái ra khỏi đi.
ิ ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาออก ไปอีกส
Không lấy cả lấy cả không lấy, ra đi.
ิ จะมาแค่ตัวเองแค่ ใกล้ๆตัวเองอยู่
Đi giới hạn ở bản thân,
ทำไมเล่า
vẫn còn chìm ở trong thân tâm để làm gì?
ไม่เอาแล้วก็ไม่เอาอี
Không lấy rồi,
กไม่เอาตัวไม่เอาเองอีก
không lấy chính cái không lấy tiếp.
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเรื่อยๆอีกก็ออกไปสิ
Không lấy cả lấy cả không lấy luôn. Ra luôn đi.
ไม่มีขอบเขตออกไปสิ
Không có giới hạn, ra luôn đi.
ล้างแค่นั้นแค่นี้ก็ล้างไปเลยสิสลายไป เลยสิแค่นี้แค่นั้นน่ะ
Giới hạn này giới hạn nọ phải chừa luôn đi. Giải thể luôn đi.
สลาย ตัวแค่นี้แค่นั้นไป เลยสิ
Giải thể cái giới hạn này cái giới hạn nọ đi.
ไม่มีขอบเขตออกไปสิ
Không có giới hạn, ra đi.
ลอยตูมลอยบานสิ
Ngoại vượt ngoài nụ vượt ngoài nở.
เลยตัวเลยออกไปสิ
Vượt ngoài cái vượt ngoài ra đi.
ไปแบบไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอานั่น แหละ
Đi theo cách không lấy cả lấy cả không lấy.
จะได้หมดติดหมดหลุดไปเองหมดหลงหมดไม่หลงไปเอ
Hết dính hết ảo tưởng hết không ảo.
งแล้วมันจะหมดยึดหมดไม่ยึดไปเอง
Nó sẽ tự hết dính hết không
ไม่มีขอบเขตไปสิ
Không có giới hạn đi.
ไปแบบไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอานั่นแหละ
Từ không lấy cả lấy cả không lấy.
ไม่เอา มันทั้งตัวเอาไม่เอามันทั้งตัวไม่ เอา
Không lấy cả cái lấy, không lấy cả cái không lấy.
ไปแบบไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอา เอง ไปสิ
Đi theo cách không lấy ngay cả chính cái không lấy đi.
จะได้ไม่มีขอบเขตล้างไป ไล่ล่องลอยล้างไปว่างล้างไป
Không có giới hạn rửa đi. Trống dấu vết rửa đi. Trống không rửa đi.
นิพพานล้างสังสารวัฏ ไปนิพพานล้างทุกสิ่งทุกอย่าง
Niết bàn rửa đi.
ไป
Niết bàn rửa mọi thứ đi.
ไปแบบหมดติดหมดหลุดไปด้วยกันนั่น แหละ
Đi theo cách hết dính hết thoát đi cùng nhau.
ไปแบบเลิกติดเลิกหลุดไปด้วย กันนั่นแหละเลิกหลงเลิกไม่หลงไปด้วยกันนั่นแหละ
Đi theo cách hết dính hết thoát đi cùng nhau. Đi theo cách hết ảo tưởng hết không ảo tưởng đi cùng nhau.
สารวนอยู่แค่เอาไม่เอาสารวนอยู่แค่เอาไม่เอาก็วนเวียนอยู่แค่เอาไม่เอา
Hỗn loạn, rối ren ở chỗ lấy không lấy, rối ren ở chỗ lấy không lấy thì cứ hỗn loạn ở chỗ lấy không lấy, lấy không lấy.
เป็น ห่วงเป็นใย อยู่แค่เอาไม่เอา สลายทิ้งสิ ตัวเอาตัวไม่เอา
Giải thể cái lấy cái không,
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา
không lấy cả lấy cả không lấy.
นั่นแหละไม่มีขอบเขตไปแบบไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่
Cái
เอานั่นแหละ
không cách không lấy cả lấy cả không lấy.
จะได้ไล่ล่องรอยล้างหรือเรียกว่าว่างล้างไปด้วยกัน ไม่ใช่มัวแต่คอยติดคอยหลุดอะไร
Gọi là trống không, còn ám ảnh cố dính cố thoát
ไม่ใช่มัวแต่คอยติดคอย หลุดอะไร
không phải cứ mải mê cố dính cố thoát,
ไม่ใช่มัวแต่คอยพ้นคอยไม่พ้นอะไร
không phải cứ mải mê cố giải thoát cố không lấy
ลูก ไป แบบไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอานั่น แหละทั้งพ้น
đi theo cách không lấy cả lấy
ทั้งไม่พ้นน่ะ ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันนั่นแหละทั้ง พ้นทั้งไม่พ้นน่ะ
không lấy cả lấy cả không lấy, cả giải thoát cả không
พ้นก็ไม่ใช่การเอาไม่พ้นก็ไม่ใช่ การเอา
giải thoát cũng không phải là sự lấy, không giải thoát cũng không phải là sự lấy.
ติดก็ ไม่ใช่การเอาหลุดก็ไม่ใช่การเอา ไปแบบไม่เอามันทั้งเอา ทั้งไม่เอา
Đi theo cách không lấy cả lấy cả không lấy,
ไปด้วยกันนี่แหละทุกอย่างลูก
đồng thời mọi thứ.
พ้นก็ไม่ใช่การเอา ไม่พ้นก็ไม่ใช่การเอา
Giải thoát cũng không phải là không giải thoát cũng không phải là
ติดก็ไม่ใช่การเอาหลุดก็ไม่ใช่ การเอา
dính cũng không phải là sự lấy, thoát cũng không phải là sự lấy.
อยากไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอา
Từ không lấy cả lấy cả không lấy.
นิพพานเนี่ยไม่มีติดไม่มี หลุดนะ
Niết bàn nó không có dính, không có
ไม่มีนะเอาไม่เอา
nó không có lấy, không lấy.
นิพพานเนี่ยไม่มีนะพ้นไม่พ้น นะ
Niết bàn nó không có giải thoát, không giải thoát.
พ้นไม่พ้นนี่มันยังเป็นเรื่อง ของตัณหาเสี้ยม
Thoát không giải thoát
ทิฏฐิตัณหาปรุงแต่งทิฏฐิ
vẫn còn cái tham ái tư tưởng, tham ái thêu dệt tư tưởng.
มีพ้นมีไม่พ้นก็เพราะ มีตัณหา
Có giải thoát có
มีพ้นมีไม่พ้นก็เพราะมันมี อุปทาน
tham ái, có giải thoát có không giải thoát là bởi vì có
มีพ้นมีไม่พ้นก็เพราะมันมีตัณหาคตินิยมทิฏฐินิยม
tham ái, có giá trị tư tưởng
โขดหินดินทรายต้นไม้ใบหญ้ามันไม่มีนะ พ้นไม่พ้นนะ
đất cát cỏ lá, cây cối cỏ lá nó không có giải thoát
โขดหิน ดินทรายต้นไม้ใบหญ้ามันไม่มีนะ ติดมันไม่มีนะหลุดนะ
cây cối cỏ lá nó không có cả dính cả thoát,
มันไม่มีนะทั้งยึดไม่ยึด นะ
nó không có cả dính cả không dính.
อนิจจังเนี่ยไม่มีนะทั้ง พ้นไม่พ้น
Vô thường
ลูก
không có giải thoát không giải thoát,
อนัตตาก็ไม่มีนะทั้งพ้นไม่พ้น
vô ngã nó cũng không có cả giải thoát cả không giải
ลูก อนัตตานะไม่มีนะทั้งยึดทั้งไม่ ยึด
Niết bàn nó cũng không có cả dính cả không dính,
ที่มันมียึดมีไม่ ยึดก็เพราะว่าโมหะ
nó có dính có không dính
ตัณหาอุปโลกทิฏฐิโมหะ
là bởi vì nó có tham ái,
ตัณหาเสี้ยมทิฏฐิ
ảo tưởng, dính mắc giả hợp tư tưởng,
โมแต่ตัณหาทิฏฐิ
tham ái, ảo tưởng,
หลงสร้างคตินิยมขึ้นเอง
thêu dệt tư tưởng, ảo tưởng tự
หลงสร้างทิฏฐินิยมขึ้นเองหลงสร้างคติ นิยมขึ้นเอง
tạo ra cái giá trị tư tưởng phổ biến,
เรียกว่าโมหะตัณหาทิฏฐิ
gọi là ảo tưởng tham ái tư tưởng,
โมหะ ตัณหาคตินิยม
trở thành
มันก็เลยมีพ้น ไม่พ้นตามมามีติดมี
tư tưởng phổ biến.
หลุดตามมา
Thế mà mới có dính có thoát theo đến,
มีเอามีไม่เอาตาม มาลูก
có lấy có không lấy theo đến.
นิพพานเนี่ยไม่มีนะทั้ง มีทั้งไม่ม
Niết bàn không có cả có cả không có.
ี ฉะนั้นก็ไม่มีทั้งมีทั้งไม่ม
Thế hãy không có cả có cả
ี ไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มีเอ ง
không có, ngay cả chính cái không có.
ไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มีเอง
Không có ngay cả chính cái không có.
ไม่มีทั้งมีทั้งไม่ม
Không có cả có cả không có.
ี ที่มันเกิดมีเกิดไม่มี ขึ้นมาก็เพราะ
Nó không có thì không có
ว่ามันตัณหาทิฏฐิ นิยม
là bởi vì nó có giá trị, có tham ái, tư tưởng phổ biến, mải mê tư tưởng phổ biến,
โมหะทิฏฐินิยม โมหะคติตัณหาคติ
giá trị ảo tưởng, giá trị tham ái, nhân khổ giá trị.
สมุทัย คติ แต่นั้นดั้งเดิมแท้เนี่ยมันไม่มี นะทั้งบวชทั้งไม่บวชนะ
Nguyên gốc ban đầu nó không có cả xuất gia cả không xuất gia,
มันไม่มีนะทั้งมีทั้ง ไม่มี
nó không có cả có cả không có,
มันไม่มีนะทั้งบวชทั้งไม่บวช นะ
nó không có cả xuất gia cả không xuất gia,
ไอ้ที่มันมีบวชมีไม่ บวชนี่ก็เรียกว่าตัณหาคติ
không có xuất gia không xuất gia là bởi vì giá trị tham ái, tham ái tư tưởng,
ตัณหาทิฏฐิ ตัณหาเสี้ยมทิฏฐิตัณหาสร้างคติ
tham ái chí bẩy tư tưởng, tham ái tạo ra giá trị.
นิพพานเนี่ยไม่มีนะ ทั้งบวชทั้งไม่
Niết bàn
บวชเนี่ย
không có cả xuất gia cả không xuất gia.
บวชไม่บวชนี่ยังเป็น พฤติกรรมอยู่
Xuất gia không xuất gia nó vẫn còn là hành vi nghiệp,
เลยยังเป็นสมุทัยพฤติกรรมอยู่เลย บวชไม่บวช
nó vẫn còn là nhân khổ, vẫn còn là hành vi nghiệp xuất gia không xuất gia,
ยังเป็นสมุทัยในพฤติกรรมอยู่ เลยบวชไม่
nó vẫn còn là nhân khổ trong hành vi.
บวชนิพพานไม่มีนะทั้งบวชไม่บวชนะ
Niết bàn nó không có cả xuất gia cả không xuất gia,
ไม่มีนะทั้งมีทั้งไม่มี
không có cả có cả không có.
ดังนั้นทุกอย่างก็ตัณหาอุปโลก ขึ้นทั้งนั้นตัณหา
Vì thế mọi thứ nó đều là tham ái giáng sinh,
สร้างขึ้นทั้งนั้นตัณหาปรุงแต่งขึ้นทั้ง นั้น
tham ái thêu dệt lên đấy,
แล้วก็ลามไปเรื่อย
và rồi nó đi lan đi.
มันไม่มีนะทั้งบวชไม่ บวชเนี่ย
Nó không có nữa cả xuất gia cả không xuất gia,
บวชไม่บวชนี่ยังเป็นตัณหา
xuất gia không xuất gia,
ทิฏฐิอยู่เลยยัง
nó vẫn còn là tham ái tư tưởng,
เป็นสมุทัยทิฏฐิอยู่ เลย
nó vẫn còn là nhân khổ tư tưởng.
ตัณหาเสี่ยมทิฏฐิตั
Tham ái chí bẩy tư tưởng, tham ái tạo ra giá trị phổ biến,
ณหาสร้าง คตินิยม นิยมไม่บวชนิยมบวชนิยมไม่ บวชนิยมบวช
phổ biến xuất gia, phổ biến không xuất gia.
ตัณหาสร้างคตินิยมตัณหา สร้างทิฏฐินิยม
Tham ái tạo ra tư tưởng phổ biến,
แต่นิพพานเนี่ยไม่มีนะ ทั้งมีทั้งไม่ม
tạo ra giá trị phổ biến.
ี
Niết bàn nó không có cả có cả không có,
ไม่มี นะทั้งบวชไม่บวชเนี่ ย
nó không có cả xuất gia cả không xuất gia.
พอสร้างคตินิยมขึ้นมา สร้างทิฏฐิ
Khi mà tạo ra cái giá trị phổ biến lên, tạo ra cái tư tưởng phổ biến,
นิยมขึ้นมาทีนี้ ก็ อุปทาน ลากยาวละอุปทาน ลง ลึกละ
rồi bắt đầu ảo tưởng dính mắc,
เกิดความหลงติดหลงยึดลงลึกไปเร
lan đi, và rồi ảo tưởng dính mắc chôn sâu
ื่อยในรูปแบบต่างๆ นานาประการ
trong đa dạng hình tướng.
เราไม่เท่ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่
Hãy không,
เอาไปด้วยกันทุกอย่าง
không lấy cả lấy cả không lấy cùng nhau,
ก็จากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่ เอา
không lấy cả lấy cả không lấy,
ไม่มีทั้งเอาไม่มีทั้งไม่เอา
không có cả lấy, không có cả không lấy,
ไม่มีทั้งตัวเอาไม่มี ทั้งตัวไม่เอา
không có cả cái lấy, không có cả cái không lấy.
จบตัวจบตรงๆ
Kết thúc cái kết thúc hẳn,
จบทั้งตัวบวชจบทั้งตัวไม่บวชนั่นแหละ จบตัวจบตรงๆ
kết thúc cả cái xuất gia, kết thúc cả cái không xuất gia, kết thúc chính cái kết thúc hẳn,
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ จบตัวจบตรงๆ
không cả không cả không, kết thúc hẳn,
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่ เอาแล้วก็
không lấy cả lấy cả không lấy,
หมดตัวหมดตรงๆ
thế thì hết cái hết hẳn.
นิพพานเนี่ยไม่เกี่ยวกับบวชและไม่บวชนะ
Bàn nó không liên quan đến xuất gia không xuất gia,
ไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่ เกี่ยว
không liên quan cả liên quan cả không liên quan.
ไปหลงตัณหาโมหะตัณหาสร้าง ทิฏฐินิยมขึ้นเองคตินิยมขึ้นเอ
Ảo tưởng tham ái, ảo tưởng tạo ra cái giá trị phổ biến lên, tạo ra tư tưởng phổ biến lên.
ง จนวุ่นวายไปหมดทั้งบวชทั้งไม่ บวช
Hỗn loạn hết cả,
วุ่นวายไปหมดทั้งบวชทั้งไม่บวช
xem hỗn loạn hết cả, xuất gia không xuất gia.
นิพพานเนี่ยไม่มีนะทั้งสละทั้งไม่
Niết bàn
สละ
nó không có cả xả ly cả không xả ly,
ที่มันมีสละมี ไม่สละว่า
nó có xả ly nó có không xả ly,
ตัณหามันสร้าง ตัณหามันเสี่ยม
là bởi vì tham ái nó tạo dựng, tham ái nó xúi bẩy,
สร้างคตินิยม สร้างทิฏฐินิยม
tạo ra cái giá trị phổ biến lên, tạo ra tư tưởng phổ biến lên.
ก็เลยวุ่นวายวุ่นวายทั้งตัวสละวุ่นวาย
Thì thấy không?
ทั้งตัวไม่สละ
Hỗn loạn với cái xả ly, hỗn loạn với cái không xả ly,
วุ่นวายในการสละ วุ่นวายกับการไม่
hỗn loạn trong sự xả ly, hỗn loạn trong sự không xả ly.
สละ นิพพานเนี่ยไม่มีนะทั้งละทั้งไม่ ละเนี่ย
Niết bàn nó không có cả từ bỏ cả không từ bỏ.
มีละก็เพราะมี ตัณหาในการ
Có từ bỏ là bởi vì có tham ái trong sự đi cố từ bỏ.
คอยละ มีไม่ละก็เพราะมีตัณหาใน
Có không từ bỏ là bởi vì có tham ái trong sự đi cố không từ bỏ.
การคอยไม่ละ วุ่นวายอยู่กับการคอยละคอยไม่ละ
Hỗn loạn trong sự cố từ bỏ, cố không từ bỏ.
ไม่มีนิพพาน ไม่มีทั้งมีทั้งไม่
Không có.
ม
Niết bàn nó không có cả có cả không có.
ี จบทั้งตัวมีจบทั้งตัว
Kết thúc cả cái có, kết thúc cả cái không có.
ไม่มี จบทั้งตัวละจบทั้งตัวไม่
Kết thúc cả cái từ bỏ, kết thúc cả cái không từ bỏ.
ละลูก ถ้ายัง มีละมีไม่ละอยู่มันก็ไม่ จบ
Vẫn còn có từ bỏ, có không từ bỏ thì vẫn chưa kết thúc.
ถ้ามันยังมีตัว มีตัวไม่มี
Nếu mà vẫn còn có cái có, vẫn còn có cái không có thì vẫn chưa kết thúc.
อยู่มันก็ยังไม่ จบ มันยังไม่หมดตัวหมด
Nó vẫn chưa hết cái hết.
ไม่มีทั้งมีทั้งไม่ม
Không có cả có cả không có.
ี หมดมันทั้งตัวหมดตัวไม่หมด
Hết cả cái hết, hết cả cái không hết.
นิพพานเนี่ยไม่จัดว่าปฏิบัติหรือ ไม่ปฏิบัติ
Niết bàn nó không thuộc là thực hành hay không thực hành.
ที่มันมีตัวปฏิบัติ มีตัวไม่ปฏิบัติมัน
Nó có cái thực hành, nó có cái không thực hành.
ก็มีตัณหาทิฏฐิมี โมหะทิฏฐิ
Nó vẫn còn có tham ái tư tưởng, có ảo tưởng tư tưởng.
ตัณหาปรุงแต่งทิฏฐิ ตัณหาเสี่ยม
Tham ái sinh thành tư tưởng, tham ái xúi bẩy.
ทิฏฐิ ปฏิบัติไม่ปฏิบัติปฏิบัติไม่ปฏิบัติ
Thực hành không thực hành, thực hành không thực hành.
มันไม่เกี่ยวกับปฏิบัติ หรือไม่ปฏิบัติ
Nó không liên quan đến thực hành hay là không thực hành.
มันไม่จัดว่ามีหรือไม่ม
Nó không thuộc là có hay không có.
ี มันไม่จัดว่าเป็นหรือไม่ เป็น
Nó không thuộc là là hay không là.
นิพพานนี่ไม่จัดว่าเป็นหรือไม่เป็น
Niết bàn nó không thuộc là là hay không là.
ไม่จัดว่ามีหรือ ไม่มี
Nó không thuộc là có hay không có.
ไม่จัดว่าปฏิบัติหรือไม่ ปฏิบัติ
Nó không thuộc là thực hành hay không thực hành.
ที่มัวแต่ปฏิบัติไม่ ได้ปฏิบัติ
Nó vẫn còn cứ mải mê thực hành không thực hành.
นี่ก็ตัณหา เสี้ยมตัณหาสร้างทั้ง นั้น
Đó là tham ái xúi bẩy, tham ái tạo dựng.
สมุทัยทั้งนั้นทุกกิริยาทั้งนั้นแหละ
Nó tất cả đều là hành vi khổ.
มัวแต่สมุทัยทิฏฐิมัวแต่ ตัณหาทิฏฐิ
Mải mê nhân khổ tư tưởng, mải mê tham ái tư tưởng, cứ xúi như thế.
คอยเสี้ยมอยู่ นั่นแหละ อย่างนั้นอย่างนี้อย่าง นี้อย่างนั้นคอย
Như này, như nọ, như này, như nọ, cứ cố xúi bẩy như thế.
เสี้ยมอยู่นั่นแหละ ตัณหา ทิฏฐิ
Tham ái tư tưởng,
ตัณหาปรุงแต่ง ทิฏฐิ
tham ái thêu dệt tư tưởng,
คอยเสี้ยมพฤติกรรมคอยสร้างพฤติกรรม
cố xúi hành vi,
คอยละคอยไม่ละคอยปฏิบัติคอยไม่ ปฏิบัติอะไร
cố từ bỏ, cố không từ bỏ, cố thực hành, cố không thực hành cái gì,
คอยสร้างพฤติกรรมคอย เสี้ยมพฤติกรรมอยู่นั่นแหละตัณหาสมุทัยนั่นเอง
cố tạo ra hành vi, cứ xúi bẩy hành vi, chính là tham ái tự ưng.
วุ่นวายอยู่กับการ บวชการไม่บวช
Rối loạn với cái sự xuất gia, sự không xuất gia.
มันไม่มีนะทั้งบวชทั้ง ไม่บวชนี่
Nó không có nhá, cả xuất gia cả không xuất gia nguyên gốc ban đầu.
ดั้งเดิมแท้ เนี่ย นิพพานนี่ไม่มีนะทั้งบวชไม่บวชอ่ะ
Niết bàn nó không có cả xuất gia cả không xuất gia.
นิพพานนี่ไม่จัดว่าเป็นอะไร
Niết bàn nó không thuộc là gì?
ไม่จัดว่าบวชหรือไม่บวช
Nó không thuộc là xuất gia hay không xuất gia.
บวชไม่บวชนี่มันยังเป็นพฤติกรรม
Xuất gia không xuất gia nó vẫn còn là hành vi
ของตัณหาอยู่เลย ตัณหาเสี้ยม ตัณหาสร้าง
nghiệp của tham ái. Tham ái xúi bẩy, tham ái tạo dựng,
ตัณหาบูรณาการ ตัณหาปรุง
tham ái kết hợp, tham ái thêu dệt.
แต่ง นิพพานเนี่ยไม่จัดว่าเป็นมรรคเป็นผลของสิ่งใด
Niết bàn ấy, nó không thuộc là đạo là quả của cái gì.
นิพพานเนี่ยไม่จัดว่าเป็นหรือไม่ เป็น
Niết bàn nó không thuộc là là hay không là.
ที่จัดว่าเป็นจัดว่าไม่เป็นนั่นน่ะตัณหาจัดให้ทั้งนั้นลูก
Đặt là là, đặt là không là, đó là tham ái đặt ra cho
ตัณหา เสี้ยมตัณหา สร้างตัณหาเสี้ยม
tham ái xúi bẩy, tham ái tạo dựng.
ตัณหาดัดจริตตัณหาสร้างจริตตัณหาปรุงแต่งจริตตัณหาบูรณาการจริต
Tham ái sản xuất.
เรียกว่าตัณหาเสี้ยม
Gọi là tham ái
ตัณหาสร้าง
Tham ái tạo dựng.
ไม่มีทั้งมีทั้งไม่มี
Có cả có cả không có.
นิพพานไม่จัดว่ามีหรือไม่มี
Niết bàn nó không thuộc là có hay không có.